ได้อะไรทานเอ่ยวันนี้อู้โห เมนู
ได้
ไป
แค่นี้เหรอครับ
ฮะ
ข้าวครับ
ยังไม่มา เสิร์ฟด้วยตัวเองเลย
อ๋อ
<laughs> พี่อาทิตย์เสิร์ฟด้วยตัวเองเลย
โอ้ โหน่ากินอ่ะน่ากินอะไรเต็มเลย
ปลาปลาแม่น้ำโขงปลาแม่น้ำโขงแท้ๆนะครับคุณ
ปลาแม่น้ำโขงแท้
โอ้น่ากินมาก
ค่ะ
หน่อไม้ต้มนี่ก็ทำเองนะ
มาอีสานต้องกินเมนูปลาเนาะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
อ่ะเราลองพูด
อะไรนะปะ ปากลา
ลา ปากา
ปลากลาปลากลา
ปากลา
ปลาเกา
<laughs> เราอยู่บ้านปากลา
ตอนแรกแม่ว่าปลากานะปลากลา
เอาปาก
ปลากลาม
เอาเป็นมุกไงเป็นมุก
ครับ ตรงนี้ไม่ใช่ที่โตโน่ว่ายนะครับ
ตรงนี้ไม่
แต่ตรงนี้ตรงนี้เราไม่หาเพราะว่า
อืม
เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาเฝ้าอยู่แล้ว
มันอยู่ในเขตของเขาเนาะ
อุ้ยมีเรือด้วยอ่ะ
ฮะ
นั่นน่ะ
เห็ดดิน
เห็ดดิน
อุ้ยได้เยอะเลยอ่ะ
เห็ดดินเห็ดดินมันแล้วมีหน่อไม้ด้วยลูกแอะของแอะ
แม่
อุ้ยอันนั้นเห็ดอะไรอ่ะเล็กๆนั่น
ฮะ
อันนั้นอันนั้นกินไม่ได้ครับผม
น่ะ อันนั้นกินไม่ได้
นกยุงเพราะว่ามี
เออ
เห็ดใหญ่มาก
คนมีแม่ค้ามาขายให้แม่
เออเออ
เฮ้ย
อร่อยมากไอตัวนี้
ครับ
เห็ดอะไรนะ
เห็ดผึ้งนกยุง
อุ้ยใหญ่มากเฮ้ย
ดูขาเขาดิ
เฮ้ยใหญ่มากโอ้โห
โอ้ ยสวยมากด้วย
โว้
เห็ดผึ้ง
โอ้
ผึ้งนกยุง
กลับบ้านได้ค่ะถ้าได้ขนาด
<laughs> พอ
หนึ่งดอกอิ่มแล้ว
นี้ โอ้
โอ้ยยังสวย
โอ้ มันใหญ่ไม่ใหญ่กว่าหน้าแม่หนูเทียบไม่เอาหน้ามาเทียบหน่อย
แม่ สวยมากเลย
โอ้
อิ่มแล้วค่ะอิ่มแล้วค่ะ
ลง เฮ้เชอะโชะแชะโชะเชอะเบ้
อ่า
เปิ้ง
ปลา แล้วก็อันนี้เมนูเพื่อสุขภาพกลัวอ้วน
ทอดเนี่ย
แล้วก็นี่คือเห็ดที่ที่คุณแม่หามาได้ เห็ดดอกเดียวนะคะ
ถูกเลย
นี่เห็ดดอกเดียว
อ้าวแล้วพี่กินหรือเปล่า
กินค่ะกินกินได้
ไม่หมายถึงอันเนี้ยแบ่งไปอ่ะ
ไม่ไม่ค่ะ ไม่เป็นไรให้คุณแม่กับน้องเพชรลองชิม
ปรับได้บางอย่าง
อะไรคะ
แม่บอกว่าทำกับข้าวไม่ได้เลย
ทำไม
เปลืองทรัพยากรมาก
เอา
ยังมา
จี้กล้วย
เมนูพิเศษ เมนูจิ
อืม
อร่อยมาก
มันจะนุ่มๆกรุบๆนะแม่เนาะ
อืม
เป็นเพื่อนเฉย
มากินเป็นเพื่อนหน่อย
เออหน่อไม้ก็เอาในปลาไก่ๆชวนนี่
เอาไม่ปลาได้บอกแม่อ๋อ
นี่นี่ในไก่ๆชวน
เหรอ
เอาไปหักเอาอีก
แต่น้องนอน
อืม
เพราะว่าวันนี้
เราได้นอน
ไม่หรอก ถ้านอนกลางวัน
พรุ่งนี้เออพรุ่งนี้เราต้องตื่นแต่เช้าอยู่แล้วเออ
เราตื่นกี่โมงนะเราไปกี่โมงนะ
ตีสี่
ออก ออกจากนี่ตีสี่ครึ่งแล้วกัน
ตีสี่